มารถที่ใช้ในการเรียกคนต่างกลุ่มออกไปนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะชวนคุยในรอบที่2เนี่ยอาจจะเป็นสั้นๆสั้นๆนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราก็ค่อนข้างจะจำกัดแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะขอไปเริ่มที่อาจารย์บุษรินก่อนเนื่องจากอาจารย์บุษรินเริ่มทำประเด็นคล้ายๆโจทย์ใหม่ๆในแง่ของการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์เนี่ยอันนี้จะให้รอบอาจจะให้สักคนละ 3-5 นาทีนะครับในคล้ายๆเป็นข้อสังเกตหรือว่าอยากจะให้สะท้อนให้เห็นว่า ทิศทางในการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันที่ทางมันจะเป็นอย่างไร หรือว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรบ้าง จากการที่อาจารย์อาจจะอยู่ในแวดวงของการศึกษาเรื่องชาติพันธุ์ หรือว่าทำการเรียนการสอนเรื่องชาติพันธุ์รวมถึงเรื่องติดตาม งานเรื่องชาติพันธุ์อยู่เนี่ยก็อยากจะรู้ว่าในอนาคต5ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ย ประเด็นอะไรทางชาติพันธุ์ที่มันจะควรจะอยู่ในความน่าสนใจ หรือว่าควรจะเป็นประเด็นที่เขาจะศึกษากัน หรือว่ามันทิศทางในการศึกษา หรือว่า approach ในการศึกษาเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างไรอยากจะฟังทางอาจารย์บุษรินก่อนนะอาจารย์ครับเรียนเชิญนะ
ขอแชร์